frank เดี๋ยวเจ๊กับพี่ร็อคไปทำงานข้างนอกนะ เดี๋ยวกลับมา
อยู่บ้านเป็นเด็กดีรู้เปล่า
อะไร ผมได้กินคนโกหกผมได้กินคนโกหกคนโกหก
ไม่ได้โกหกไปทำงานจริงๆ
ไม่ ผมมีลางสังเห่าหอนว่าพี่ร็อคโหดมเป้า ผมจะไป ผมจะไปด้วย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 ฮ่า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 
ไม่
ยอดสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
วันนี้เรามาทำธุระ
ธุระเหรอ
อย่างที่ทุกคนรู้
ผมได้กินคนโกหก
นี่แหละธุระของเราวันนี้ เราหนีมามาเที่ยว
นอกใจหมา
<laughs> วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
เรามาคาเฟ่หมาที่หนึ่งที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก ชื่อว่า
Dog Country Cafe คือคาเฟ่หมาเนี่ยเราก็ไปมาหลายที่แล้วทุกคน แล้วทุกคนต่างรู้ดีว่า Lucky Tree ไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หมาคาเฟ่แมว คือเอาเป็นว่าสัตว์ชอบเมืองเราทุกคน
อย่างยุ่ง
เราแบบว่าเสียใจมากเฮ้ยทำไมต้องเมินเราด้วย เราอยากไปเล่นกับน้องน่ะ เราก็เลยมี
แกเจ็ต
gadget เลยล่ะ
ไม่รู้อะแล้วมีสิ่งประดิษฐ์
มาทำให้หมาเนี่ยไม่เมินเราทุกคน
เราขอตั้งชื่อว่า item ล่อหมา
ว่า
เอ่อ item หมารักหมาหลง
<laughs> ดึงดูดหมา
รับรองวันนี้เราจะไม่ถูกเมิน
เราจะต้องไม่ถูกเมินโดยน้องหมา หมาจะต้องรักเราหลงเรา มั่นใจไหม
นิดนิดหนึ่ง
<laughs> โอเคไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไป
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลเราเป็นมิตรกันนะเปล่า โอ้ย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 เฮ้ยคนบ้า เครียดอะไรเหรอ
ไม่บอกด้วย ปฏิเสธ
โอ้หนูคุยกับพี่ได้นะ บอกแล้วคนบ้า
ที่นี่มีเอียร์ไม่ใส่ด้วย อุปกรณ์ที่เราจะมาทำได้ยินกูบ้างไหม ได้ยินฉันบ้างไหม อุปกรณ์ที่เราจะเอามาล่อหมาในวันนี้พูดเลยว่ามีสามเลเวล
เลเวลที่หนึ่ง
หมวกพวกเดียวกัน
ไอ้ frank เห็นไม่ได้นะตัวเนี้ย
อี frank เห็นแล้วคือกัด
เป็นบ้า
งับหูน้องน่าจะชอบเหมือนกัน อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองใครดูคลิปเรามานานอะจะเคยเห็นแล้ว
เลเวลที่สอง
อี frank ปลอม
เฮ้ย
ประเด็นน่ะ นอกจากมันจะเป็นอี frank ปลอมแล้ว มันมีกลิ่นน้ำลายอี frank ด้วย เพราะอี frank เพิ่งอมเมื่อเช้านี้
กลิ่นตูดด้วย
มีกลิ่นอี frank แน่นอน เนี่ยคราบน้ำลายยังอยู่ที่หัวน้องอยู่เลย อี frank เพิ่งเล่นมาเมื่อเช้า อย่างสุดท้าย
เลเวลที่สาม
เป็นสิ่งที่ฉันประดิษฐ์ขึ้นมา ขอตั้งชื่อว่าพวงปุ้มปุ้ย เป็นพวงที่หมาเห็นแล้วหมารักหมาหลง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเยี่ยมแล้ว
นานนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ ยังไม่เห็น
เอิมน้องอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ
ไป
ขอตั้งชื่อว่าพวงปุ้มปุ้ยเป็นพวงที่หมาเห็นแล้วหมารักหมาหลงหมารักหมาหลงรับรองวันนี้เราจะไม่ถูกเมินเราจะไม่ถูกเมิน
กูว่าอันนี้เก็บเถอะ เก็บเถอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยัง
อะไรอ่ะพวงเงาะเหรอ
เห็นไหมหมารักหมาหลงเห็นไหมหมารักหมาหลง
เฮ้ยมาแล้วมาเอ้ยมาแล้วมาหลง
หมารักหมาหลง
เฮ้ย
เล่นกับ frank ไหมครับ
เฮ้ยน้อง
เล่นกับ frank ไหมครับ frank เนี้ย frank เนี้ย
จะดุ้งเลยเฮ้ยเคตี้เคตี้เคตี้
ผมเป็นมิตรนะฮะ ผมเป็นมิตรนะฮะ
เฮ้ยใช้ได้ผลทุกคนใช้ได้อุ้ยดูดิมา
เออตัวอะไรเออตัวอะไรอะตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ไอ้ไว้จะบ้า ไอ้ไว้จะบ้า นี่แค่ sample นะเพราะเรารอข้าวอยู่เราจะกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยเท้า
ท้อง
ช่วงมาคาเฟ่หมาแต่หิวข้าวเลยกะจะกินข้าวก่อนแต่ข้าวยังไม่มาสักทีก็เลยเล่นกับหมาไปก่อนพลางๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยปุ้มปุ้มบนใหม่นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อทุกคนน้องจะเอาปุ้มปุ้มน้องจะเอาไม้ปุ้มปุ้ม
ทำไมหน้ามันเหมือนกันอย่างนี้ล่ะทำไมหน้ามันเบื่อโลกเหมือนกันอย่างนี้ทั้งคนทั้งหมาล็อกเจอคู่แฝดแล้ว
อ่าไม่มีไข่แปลว่าเป็นตัวเมีย
โอ้ โหขึ้นมาแล้ว
อย่างรวดเร็วหายใหญ่หายใหญ่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราน่าจะพากเสียงกันเยอะนิดนึงเพราะว่าเราต้องถอดฟิลเตอร์ขนขนของไมค์ไปเก็บแล้วกลายเป็นว่าไมค์มันก็เลยค่อนข้างจะพึบภาพอ่ะนะทุกคน เสียงมันไม่ค่อยโอเคเราก็เลยต้องมาพากใหม่เรากำลังจะเข้าไปเล่นในห้องหมาใหญ่ซึ่งเขาไม่ให้เอาของเล่นเข้าไปนะเพราะว่าหมาใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะแย่งของเล่นเราก็เลยเข้าไปเล่นในตัวเปล่าจ้า
สวัสดีครับอ้าว
อ๋อ
ทำงานแรกของกินแล้วหนู
โอ๊ยทำงานแล้วของกินอ๋อ โอ้ย น่ารักจังเลยเราอ่ะ
ทำงานแรกของกินทำงานแรกของกินแล้ว
ไปทำงานสินะ
เฮ้ยดูดิรู้คิวรู้คิวตอนนั้นนอนเบียดนะตอนนั้นนอนเบียดนะตัวนั้นทำไมตัวนั้นนอน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เล่นเล่นไปเล่นไป
เร็วหน่อยนุชฮะอะไรอร่อยไหนไหน
เอ้ย เย้ มีความสุขไหมโอเค ขอบคุณครับ
มีความสุขมากสินะ
คือห้องนี้ก็เป็นแบบว่า
ซูเปอร์สตาร์
เขาจองคิวมาแล้ว
ในการถ่ายรูปใช่ไหม
หน้าเขามีความสุขมากเห็นไหมเขาทำงานอย่างมีความสุขทุกตัวเห็นไหมเขาทำงานอย่างมีความสุขทุกตัวเห็นไหมมีความสุขทุกตัวเห็นไหม นี่คือก่อนโบท็อกซ์โบท็อกซ์นี่โบท็อกซ์
บูท็อกแล้วเออน่าตึงเลยค่ะ
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
มันงอนอ่ะ
งอนแล้ว
Meanwhile.
น้องเขารักฉัน
เปล่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วน้องเขาอยากกิน
ไม่ใช่เดี๋ยวดูนะเอาน้องเขาลงไปปุ๊บเขาจะสะกิดขอให้ขึ้นมาอีก
ลงไป
เนี่ยดูดิน้ำขิงจะขึ้นอีกแล้วอะเหรอน้ำขิงจะขึ้นตักอีกแล้ว น้ำขิงจะขึ้นตักตลอดเวลาเลยอะ
หนูไม่ได้พิศวาสเจ๊หรอกนะหนูอยากเข้าใกล้อาหารเท่านั้นแหละ หนูอยากอยู่ใกล้ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยทุกคนน้องหมาตัวนี้หน้าเหมือนด็อบบี้ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ด็อบบี้ให้ถุงเท้ากับแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นอิสระ
เอ๊ะนุชเราว่ามันฟังดูแปลกๆนะ โอ้ยแอบเข้าอ้าวมันไปก็ไม่แล้ว
ทำไมมันอ่อยขนาดนี้
มันเป็นหมาตัวเมียหรือเปล่า
แต่งค่ะแต่งค่ะ
ไม่กูยังไม่ได้ขอเลย
ไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายไปขวา ซ้าย ขวาซ้ายโอ๊ยไม่รู้เอาลงไว้ทีโน้ต
โอ้ยตัวหนักมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินนมไหมลูกมากินนมกินนมกินนม กินนม
นมมีขนไม่กินหรอก
เฮ้ยงับงับงับ
ขอเล่นกับ frank หน่อย frank หนี frank ขัดขืน
นี่ดีมาก โซมิโนมิโนเอ๊ะ อันนี้ได้ผล
เฮ้ยเราเป็นพวกเราเป็นพวกเดียวกันงับหัว โตแล้วนะนุชยังจะเล่นอะไรติงตองอีกเหรอ ไอ้พวกติงตอง
น้องสนุกมากเลยเหรอ
สนุกไหมลูก
น้องสนุกมากน้องสนุกสุดๆเลย น้องมีความสุขมาก
ถือว่ามันก็ทำหน้าที่ได้ดีนะหมาก็มาสนใจนะทุกคนนะ
เล่นสายกางเกงดีกว่า
ไม่
น้องหมาที่นี่อ่ะเขาค่อนข้างเป็นมิตรมาก
ใช่
ไม่ต้องมีอุปกรณ์
บอยแบง
กูเพิ่งจะพูดว่าเป็นมิตร
เป็น ไม่เอาไม่กัดกันไม่กัดกัน
เขาแค่เล่นกันนะทุกคนนะ
อะไร
ตบตบตบนี่เนี่ยกัดกัดพิษกัน
หนุกมากเลยนุช
ขอรองเท้าแขนมา มาเชือกเบี้ยวเลย
ฮัลโหล
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เหรอ
อุ้ยอ่ะวันนี้นั่นนี่
หน้าบี้มาเลย
น่าสนใจ
เฮ้ยไอดาเมเชียนเบื่อโลกมาแล้วอ่ะ
โอ้ผมตื่นแล้วผมตื่นแล้วเจอของเล่นก็ตื่นเลยโอ้โหเดี๋ยวเจ้าเว้ยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยนี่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 
อ่ะโดนแล้ว ดูนี่มันอะไรกันเนี่ยซอมบี้น้องหมาที่นี่ค่อนข้างผิดคาดนะทุกคนคือน้องเขาเยอะมากแต่ว่าน้องก็ชอบเล่นกับคนมากคือน้องเขาไม่ค่อยเมินคนเอาเงี้ยถึงแม้เราจะไม่ได้หยิบเครื่องล่อหมาน้องเขาก็เข้ามาหาเล่นนะนอกจากที่นี่เขาเป็นคาเฟ่หมาแล้วอะอย่างที่ทุกคนรู้กันเขาขายหมาด้วยและฉัน อยากได้